สวัสดีครับผมหนุ่ม งานแกะขอให้บอกนะครับผมเจอกันอีกแล้ว วันนี้ก็ผมมีมอเตอร์ปั๊มน้ำนะครับ ได้มาสดๆร้อนๆเลย ก็เลย จะมาทำการชำแหละให้เพื่อนๆดูนะครับเอาไว้เป็นแนวทางสำหรับเพื่อนๆที่เริ่มทำนะครับผมก็เพิ่งเริ่มเหมือนกัน แล้วก็จะมาแกะให้ดูกันนะฮะว่ามันแกะแบบไหนและข้างในมีอะไรบ้าง นะครับผม มาเรามาเริ่มกันเลยก่อนอื่นนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมและช่องของผมด้วยฮะแล้วก็ฝากติดตามเพจ Facebook ร้านทรัพย์รุ่งเรืองพาณิชย์นะครับผมก็มีอะไรขายหรือมีอะไรต้องการจะสอบถามราคาอะไรก็ ทักเข้ามาได้เลยครับผม มา เรามาเริ่มกันเลย อันดับแรกนะครับ โอเค เราก็จะมาถอดตัวนี้ก่อน นะครับ นี่นะครับมันจะเป็นน็อตเบอร์10นะ เราก็ถอดออกได้เลย นี่ครับ4ตัวนะครับน็อตเบอร์10หัวน็อตมันเริ่มจะสึกแล้วนะฮะเราต้องทำการ ต่อนิดหน่อยนึง
ได้กินแต่ว่า เขาบ่ได้ลุกกันดีเขาพูดนี่เด้อเขาเห็นพูดนะ เขาเป็นพวกมันบ่รู้ เขาเห็นเขาอยากมันแน่นะ
ถ้าแบบ มัน มันตายเลย
อยากมันโค่นถึงมันจะโอ้โหแต่ว่าโอ้
โอเค มันก็จะประมาณนี้นะครับเราก็
หลายเอาแม่หรือที่ว่าโค่นถึง
ทำการแกะซะ
ใช่ใช่หัวบ้านนี่
การแกะก็ไม่มีอะไรมากครับใช้พลังได้เลย แล้วแต่สะดวกได้เลย อันนี้เป็น ทองเหลืองนะผม นี่เป็นทองเหลือง ฉีดนิดหน่อยนึง โอเคดูไว้ก่อนนะครับ เรามาใส่ตัวนี้ก่อน งานหยาบนะครับ มันไม่ได้นะครับผมต้องตัดนะครับ ต้องตัดนะครับ ก็ไม่ต้องเบามือนะครับรุนแรงได้เลยนะครับ ต้องตอกให้นี่ออกนะครับ เนี่ยมันเป็นทองเหลืองให้เนี่ย นี่ครับสรุปแล้ว โอเค เป็นทองเหลืองนะครับผม นี่นะครับ ต้องใช้เหล็กสูงหน่อยนะครับ โอเคนะครับ ออกมาเสร็จปุ๊บมันก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ พอเป็นแบบนี้เสร็จปุ๊บ เราก็ต้องใช้อะไรรองหน่อยนิดนึง นี่นะครับละเอียดไปหน่อย ถ่ายอยู่เนี่ย แล้วก็ตอกลงนะครับ โอเคนะครับใกล้แล้ว โอเคนะครับใกล้แล้วครับผม เพราะในงานรื้อมันจะต้อง ใช้ระยะเวลาหน่อยนะครับ โอเค เสร็จนะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้ปึ๊บพอมาถึงนี่แล้วนะครับเราก็ทำตามขั้นตอนเดิมก็คือ เอามีดผ่าได้เลยนะครับ แบบที่เราเคยๆนะครับ ผ่า นี่นะครับ ผ่าเลยนะครับ โอเคครับผม เราก็ผ่าเรียบร้อยนะครับ โอเค นะครับสำหรับคลิปการผ่ามอเตอร์เราก็จะได้ ตัวทองแดงนะครับ แล้วก็เหล็กนะครับผม เหล็ก ทองเหลืองนะครับเราได้เหล็กเราได้ทองเหลืองนะฮะได้อลูมิเนียมนิดนึง อันนี้เป็นทองเหลืองนะครับ ทองเหลืองตอนนี้โล นึงก็จะประมาณ120นะครับประมาณนี้ สำหรับคลิปนี้ก็ จบเพียงเท่านี้นะครับ โอเคครับผม คลิปนี้ก็ลาไปก่อนสวัสดีครับเจอกันใหม่คลิปหน้า